สบายดีสวัสดีท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าเนาะทางช่องสาวบิวคนบ้านป่ามื้อนี้สาวบิวก็สิพาพี่พาน้อง เปลี่ยนรสชาติหรือว่าเปลี่ยนอาหารกินเนาะท่านผู้ชมมื้อนี้สาวบิวก็สิพาพี่พาน้องผู้แหละไปตลาดแลงเนาะเพราะว่าสาวบิวก็กินตำมังหุงแกงหน่อไม้หลายมื้อแล้วเนาะก็สิเปลี่ยนอาหารเนี่ยเนาะ มื้อนี้อาหารของสาวบิวก็สิเกิดเนาะท่านผู้ชมปะไปกันกันเลยเนาะท่านผู้ชม ตอนนี้สาวบิวก็มาฮอดตลาดแลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมปะไปเบิ่งอาหารการกินของตลาดแลงเลยเนาะว่ามีหยังแหน่ปะ มื้อนี้สาวบิวเปลี่ยนรสชาติเนาะเพราะว่ากินตำมังหุงหลายมื้อแล้วก็สิเปลี่ยนรสชาติกินอาหารดีๆในมื้อหนึ่งเนาะปะไปเบิ่งนำกันเลยท่านผู้ชม คนหลายพอสมควรนะท่านผู้ชม แต่บ่ฮู้ว่าสิกินหยังไปเลาะเบิ่งก่อนเนาะ อ่า อันนี้ก็สิเป็นอาหารทะเลเนาะท่านผู้ชม กุ้งโลเท่าไหร่นี่ โลเจ็ดสิบบ่นี่บ่ ป้ากุ้งงามดีเด้นี่ ท่านผู้ชมมีกุ้งกุ้งห่านเพิ่นน่ะงามๆท่านผู้ชมเบิ่งแหน่พุคอยแล้วไปซื้อห่านอะไร โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆเสียดายเด้
ใส่โลหนึ่ง
ซื้อกุ้งแล้วจึงเห็นกุ้งงามท่านผู้ชมเอ้ย คนหลายพอสมควรนะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็สิพาไปซื้อผักเนาะ
เพชรเด้อซื้อผักเด้อ
ท่านผู้ชมผักเพิ่นงามๆ หัวเท่าไหร่นี่
ซองมีห้าพัน
มาสองอัน
คู่ได้
นี่อันนี้ก็ซื้อผักเก้าพันเนาะท่านผู้ชมผักเก้าพันประมาณนี้แหละเนาะ โดยซื้อมักนาว ตอนนี้ก็สิพาพี่น้องไปซื้อปลานิลเนาะเพราะว่าเพิ่นผากเงินซื้อปลานิลให้เพิ่นแหน่เพิ่นว่า เพิ่นให้ซื้อโตหนึ่งเนาะ แม่ซื้อปลานิลแหน่นี่แล้วก็สิเป็นปลานิลเนาะ ก็สิซื้อปลานิลเนาะท่านผู้ชม เก้าแปดพัน เก้าเจ็ดเนาะ ตอนนี้ก็หาเอาเงินทอนก่อน ตอนนี้ก็เลาะไปซื้อยาปลุกให้เพิ่นก่อนเนาะเพราะว่าเพิ่นฝากเงินซื้อยาปลุก แต่บ่ฮู้ว่าสิอยู่โซนใดก็ โดนๆมาเทื่อหนึ่งอาจสิบ่จื้อเนาะ คนหลายๆท่านผู้ชม นี่ตอนนี้กำลัง นี่นี่ก็เป็นยา ซื้อยาแน่ เพิ่นผากซื้อผู้เฒ่าบ้านข่อยผากซื้อเนาะ
อันนี้ไปเชื่อมา
เอายาปลุกหาพันยากลางหาพัน
เชื่อมากบ่
ตอนนี้เพิ่นยังขายปูอยู่เนาะท่านผู้ชม ตอนนี้เขาก็ซื้อเครื่องครบแล้วเนาะท่านผู้ชมก็สิไปยังยังแต่พักเนาะก็สิไปซื้อผักก่อน ซื้อผักสองพัน ตอนนี้ก็ซื้อผักเนาะท่านผู้ชม มัดเท่าไหร่อันนี้
สลับสองพันนะ ตามมาหาหาพันบ่
เป็นผักสลัดซ้ำมัดหาเนาะตอนนี้เขาก็มาฮอดเฮือนไปทีเรียบร้อยแล้วเนาะท่านผู้ชมก็สิพาพี่พาน้องไปเลย ไปลวกกุ้งเนาะเพราะว่าข่อยซื้อกุ้งมาเนาะท่านผู้ชมมื้อนี้ มื้อนี้อาหารเกิดเนาะ ไปไปกันเลยเนาะอันนี้ก็สิมีผักสลัดเนาะก็บ่ได้งามปานใดช่วงหน้าฝนคำยามแล้งแหละงามเนาะท่านผู้ชม อันนี้ก็สิเป็นผักหอมป้อม นี่ นี่ก็เป็นผักเสริม นี่ตอนนี้เขาก็ข้างหม้อรอเนาะเพื่อเพื่อให้น้ำร้อนมันร้อนซะก่อน รอให้น้ำร้อนร้อนก่อนเนาะ นี่นี่ก็สิเป็นกุ้งเนาะ สบิวก็ซื้อสองโลเนาะท่านผู้ชม กะอีพอเอาไปหน้าแน่แล้วก็ให้เอื้อยนอกแน่น้ำเนาะแล้วก็เลือเท่านี้แหละท่านผู้ชม แบ่งลายบอนเนาะ ตอนนี้ก็เอากุ้งลงไปเนาะท่านผู้ชมก็สิมืดๆแน่เนาะเพราะว่ามันสิค่ำเลย ท่านผู้ชมตอนนี้ก็ กุ้งกระซุกเป็นที่เรียบร้อยเนาะท่านผู้ชมกับปะมากินน้ำกันเนาะท่านผู้ชมมาเด้อมากินน้ำกันอาหารแลงมื้อนี้เนาะ อาหารแลงของซาบิวเกิดเนาะมื้อนี้ กุ้ง มามาทานผู้ส้มดีลงมือกันเลยเนาะอันนี้ก็เป็นแจ่วสมเนาะ แจ่ว หวานเนาะ ขอหมักปนกันนะท่านผู้ชม มาเด้อท่านผู้ชมมากินน้ำกันแล้วแหล้วเนาะ มันนี่อาหารแรงเนาะมันนี่ แต่อีพอกะเราเอาไปกินอยู่เมืองนาเนาะเพราะว่ามันค่ำแล้ววะ มันค่ำแล้วไปนาเรามันไกลเพื่อย่างฮอดแล้ว ปนกันเนาะท่านผู้ชม บาจำพรก็ยังไม่ได้มาแต่เวียกเนาะข่อยก็เลยกิน คนเดียวเนาะท่านผู้ชม ข่อยอยากแห้งข่อยกะบ่ถ่าอะไรทั้งมวลได้ข่อยอยากอะไรกะกินเลยนะเนาะ มีแต่กะจงไว้ให้เพิ่นแหละ อือฮึ แซ่บแซ่บ มาเด้อ กุ้งตัวใหญ่ๆค่ะผู้ชม เห็นป่ะ อืม แซ่บแซ่บ กินข้าวแต่ละมื้อบ่เคยพร้อมกันทุกพี่น้องเอ้ย พ่อก็ไปเมื่อหน้ากินอยู่เมื่อหน้าแล้ว เราแบ่งเอาไปกินอยู่เมื่อหน้าค่ะ ตัวนี้ยังไงค่ะผู้ชม มาเด้อมาเด้อ อืม ครับ เพิ่งจะได้กินเทื่อหนึ่งเนาะ อาจจะเป็นครั้งที่สองที่ได้กินกุ้งเนาะท่านผู้ชม อืม ครับ แซ่บแซ่บ ไก่ก็ยังทันได้นอนอยู่นะ เกลือแต่เป็นเว้นผม อืม ครับ อือหือครับหลายท่านผู้ชม อืม ข่อยอยากเฮ็ดกุ้งใส่น้ำปลาแต่ข่อยบ่เฮ็ดบ่เป็นเนาะท่านผู้ชมข่อยก็เลยลวกเอาซื่อๆ อืม ครับ ให้พอกินทันแล้วสิบ่ ปอกกะแล้วท่านผู้ชมเรากินบ่ลด สิได้แล้วอ่ะมันแพงแล้วอ่ะ ปอกไม่ยังแล้วอ่ะสิได้แล้วอ่ะ ชื่อแพงหรือสิปอกออกแล้วอ่ะสิกินยังมันแล้วอ่ะ เรากินเบิดทางกาบ สบิวกำลังเงินก็จะได้กินเทื่อหนึ่งเนาะท่านผู้ชม คำหนึ่งเนาะท่านผู้ชมนี่มามา อืมฮึ ครับ ตอนนี้ซาบิวก็อิ่มแล้วเนาะท่านผู้ชม สำหรับคลิป กินข้าวแรงของซาบิวกับสิคอจบประจำนี้ท่านผู้ชม มักอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามซาบิวในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะไปละขอขอบใจ